สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับช่วงสาระยังมีอยู่นะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับของเล่นจากทาง sh monsterarts กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะเป็นการพรีวิวนะครับผมของเจ้า Godzilla 2004 Final War นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับมันก็ได้วางจำหน่ายไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 29 ที่ผ่านมาแล้วนะครับผมก็จะมาพรีวิวนะครับว่าหน้ากล่องหรือว่าท้ายกล่องหรือว่าจะเป็นตัวงานจะมีลักษณะประมาณไหนบ้างนะครับผมตอนนี้ก็มันก็ออกมาวางจำหน่ายในญี่ปุ่นในฮ่องกงอะไรก็วางจำหน่ายแล้วนะครับแต่เหลือแค่ในไทยประมาณสัก 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนนะครับมันก็น่าจะมาวางขายนะครับทุกคนนะซึ่งตัวนี้นะครับผมก็แน่นอนครับผมเป็น Godzilla 2004 ที่จริงผมก็ทำคลิปไปก่อนหน้านี้มากแล้วนะครับผมว่ามันจะเปิดตัวมาแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับแต่วันนี้จะมาพรีวิวตัวงานกันให้ดูกันแบบชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก่อนที่ตัวงานจะเข้ามาในไทยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็น Godzilla ปี 2004 นะครับผมในกล่องก็คือจะไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับมีแค่ตัวโมเดลอย่างเดียวนะครับผมซึ่งอย่างแรกนะครับผมจะพาทุกคนไปดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับผมนี่ก็คือเจ้าตัวกล่องของเจ้า Godzilla Final War ตัวนี้นะครับผมขอบคุณจากทาง Twitter คนนี้ด้วยนะครับนี่คือเจ้าของรูปนะครับผมก็นี่นะครับผมหน้ากล่องก็คือจะมีประมาณนี้นะครับผมสังเกตอะไรไหมก็คือมันจะเข้าธีมกับคำว่า Godzilla Final War มากเลยนะคือแบบมันจะเป็นกล่องโทนแบบสีฟ้าๆม่วงๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องรอดูตัวจริงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตราแบนไดตราต่างๆนานานะครับผมกล่องรูปแบบนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับก็อารมณ์คล้ายๆกับเจ้า Godzilla 1989 นะครับผมกล่องยุคใหม่ๆก็สวยมากๆนะครับผมลักษณะกล่องก็จะมีประมาณนี้นะซึ่งตัวงานนะครับผมถ้าตัวงานที่เป็นตัวงานฉบับสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะอันนี้ก็คือขอบคุณสำหรับ Twitter จากทางนี้ด้วยนะครับผมนะคนนี้นะเป็นเจ้าของรูปตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวงานนะครับผมโอ้โหคือทำมาดีมากนะครับผมถ้าก่อนหน้านี้นะครับผมมันจะมีเป็นไลฟ์สดของ Godzilla Store อะไรสักอย่างนะครับถ้าใครได้ดูก็คือว่าตัวงานมันเป็นเหมือนกับตัว prototype หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างหน้าตาจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าตัวงานที่ออกมาวางจำหน่ายแบบนี้ก็คือดูหน้าตามันดูดีมากเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันได้มาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีการแบบปากเบี้ยวตาเหล่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าต้องรอดูกันต่อไปนะครับซึ่งเป็นตัวนึงที่จัดท่าได้สวยมากๆนะครับผมดูเห็นไหมนักสะสมเขาก็จัดท่านู่นนี่นั่นนะครับได้เท่มากๆเลยเห็นไหมท่านี้ก็เท่นะครับท่านี้ก็เท่มากๆเลยนะครับผมก็สังเกตดีๆก็คือดูหน้ามัน คือดูแบบเฉียบคมเฉียบแหลมมากเลยนะครับผมดูตัวผอมๆด้วยนะครับผมแล้วก็ดูแบบดูดีอะนะครับผมดูดิดูการจัดท่าอะไรก็ดูดีมากๆเลยนะครับผมซึ่งทาง sh monsterarts มันก็ได้ปล่อยรูปมาโปรโมทเหมือนกันนะครับก็คือเป็นรูปที่จะ มาเขาเรียกอะไรเป็นรูปคู่กับ Monster X นะครับที่เพิ่งได้ทำการเปิดตัวไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมตามนี้เลยเห็นไหมโอ้โหคือนี่ที่จริงมันมีไกแกนมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็คือตอนนี้นะครับใน Final War มีทั้งหมด 3 ตัวประมาณนี้เลยนะครับผมก็โอ้โห คือถ้าแบบเอามาเล่นด้วยกันแบบคือมาตั้งโชว์ด้วยกัน3ตัวแบบเนี้ยเป็นอะไรที่แบบสวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในอนาคตนะว่าผมจะมีโอกาสได้ทำแบบนี้หรือเปล่านะครับผมมันดูแล้วเท่เหมือนกันนะแต่ว่าก็แต่ละตัวก็ราคามหาโหดเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับใครที่รอเจ้าตัวนี้อยู่นะครับยังไงก็รออีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวสินค้าก็จะเข้ามาในไทยแล้วนะครับใครที่ pre-order ไปแล้วก็รอรับสินค้ากันได้เลยนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ